สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ โมเมนต์น่าเอ็นดูน้องกวินว่ายน้ำครั้งแรกกับแม่ริต้าแฮปปี้แค่ไหน แฮปปี้แค่ไหนโมเมนต์น่าเอ็นดูน้องกวินว่ายน้ำครั้งแรกกับแม่ศรีริต้าก็จะงงๆหน่อยค่ะ คอมเมนต์แซวรูปที่2สุดน่าเอ็นดูเด็กน้อยริต้า ศรีริต้าแม่คนสวยโพสต์ภาพน้องกวินลูกชายสุดเลิฟขณะว่ายน้ำครั้งแรก พร้อมแคปชั่นว่า เรียนว่ายน้ำครั้งแรกผมจะงงๆหน่อยครับ @ichi_babycenter โดยทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์เอ็นดูน่ารักของน้องกวิน โดยเฉพาะภาพที่2ของเด็กน้อยที่คุณแม่โพสต์ พร้อมทั้งแห่ชมความสวยของคุณแม่อาทิ Second Pic so cute poor baby คุณแม่สวยมากค่ะ แฝดคุณแม่มากค่ะ หลง น่ารักที่สุด เป็นต้นค่ะ ก่อนคุณแม่จะโพสต์ภาพลูกชายสุดน่ารักมาแบบรัวๆ โพสต์โมเมนต์น้องกวินในชุดนอนมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยว่า กวินมาส่ง good night ครับผม ชุดผมหล่อไหมครับ พร้อมแท็กถึงคุณแม่เจนนี่และคุณแม่น้องโนล่าด้วยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากศิริต้าเจนเซ่นและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ